สวัสดีครับจาก VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูสะพานน้ำแห่งแรกของประเทศไทย ก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตรงถนนสุขุมวิทสายเก่าตำบลบางปูอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ตรงนู้นก็จะมองเห็นรถวิ่ง ไปทางซ้ายนะครับ ก็คือรถที่มาจากตัวเมืองสมุทรปราการนะครับ จะวิ่งไปชลบุรี ถ้าเกิดมาจากเมืองโบราณนะครับ มาถึงตรงนี้ก็เป็นระยะทางประมาณ 14 กิโลเมตร ก็เป็นสะพานน้ำยกระดับนะครับ ท้องคลองก็จะกว้างประมาณ 25 เมตร กำแพงสูงข้างละ 3.15 เมตร ยกสูงจากพื้นถนนประมาณ 6 เมตร ตัวสะพานแห่งนี้นะครับ ออกแบบให้สามารถระบายน้ำได้สูงสุด 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ตรงนี้ก็เป็นสถานีสูบน้ำนะครับ ก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 25 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวน 4 เครื่อง สูบน้ำได้สูงสุด 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ควบคุมการสูบน้ำด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำจืด สูบน้ำจากตรงนี้ยกระดับขึ้นสะพานไปนำออกสู่ทะเล สะพานนี้ก็เป็นโครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ ชื่อโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลหารพิจิตร เขาก็ทำเป็นสะพานนะครับ ด้านบนก็จะเป็นน้ำส่งข้ามถนนสุขุมวิทไปออกสู่ทะเล ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อ เป็นคลองระบายน้ำสายหลักของพื้นที่นะครับ บริเวณโดยรอบสนามบินสุวรรณภูมิ โดยเป็นการเร่งระบายน้ำจากคลองสำโรงไปยังชายทะเล และสูบระบายออกสู่ทะเลโดยตรงทำให้สามารถลดสภาวะน้ำท่วม และความเสียหายจากอุทกภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำจืดไว้บางส่วนสำหรับทำการเกษตรหรือกิจกรรมอื่นๆในบริเวณใกล้เคียง ก็นับเป็น หนึ่งในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 มองดูเหมือนน้ำตกเลยนะครับ จะเห็นว่าเขาสูบ น้ำข้ามถนนสุขุมวิทมา แล้วก็มาปล่อยนะครับ ตรงนี้เพื่อนำออกสู่ทะเล เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นช่วงๆนะครับ จนไปถึงช่วงที่เขาปล่อยไปทางทะเล ตรงนี้ก็เป็น ช่วง น้ำออกมานะครับปล่อยลงสู่ทะเล ในช่วงทางน้ำออกสู่ทะเลก็มีการนำหิน มากั้นเป็นเขื่อน คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกๆเลยในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับที่ท้องฟ้า ผมถ่ายมาและมีความสวยงามมากๆเลย ก็อยู่ในความมืดครึ้มมานานนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ทะเลของจังหวัดสมุทรปราการ มองไปมองมานะครับบรรยากาศก็ดูดีเหมือนกันนะ ผมเห็นมีเรือหาปลานะครับมี ผู้คนมาจับสัตว์น้ำแล้วก็มีการมาตกปลากันตรงนี้ด้วย นำมาฝากกันนะครับ สะพานน้ำ แห่งแรกของประเทศไทยนะน่าจะเป็นสะพานน้ำแห่งเดียวเลยนะครับที่มีการสร้างตอนนี้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามาไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าในใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ